โหแน่นจัด Unbox Realfit S1 นี่คือลำโพงบลูทูธที่มีขนาดเล็กแต่ให้กำลังขับมาถึง 5 วัตต์ คลิปนี้มาแกะกล่องรีวิว Realfit S1 ตัวนี้กัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งได้มาแล้วก็ยังไม่ได้แกะซีลอะไรเลยนะ ก็คือยังห่อหุ้มอย่างดีอยู่เลย ซึ่งผมจะมาแกะกล่องแล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าคุณภาพของมันเนี่ยจะเป็นไงรวมไปถึงสเปคที่เขาให้มา เพราะว่าดูจากเรื่องของสเปคที่เขาให้มาแล้ว ถือว่าเป็นลำโพงบลูทูธที่ให้สเปคมาจัดเต็มเลยทีเดียวกับราคาที่ไม่ได้แพงมากก็คือหลายๆคนจับต้องได้แน่นอนคือ ราคาเนี่ยมันอยู่ที่100กว่าบาทเท่านั้นเป็นราคา flash sale ลงมาแล้ว แล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องดูว่าตัวลำโพงเนี่ยมันจะเป็นยังไงรวมไปถึงเดี๋ยวจะ test เรื่องของคุณภาพเสียงให้ดูคร่าวๆด้วยว่าคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการ unbox รวมไปถึงคุณภาพเสียงคร่าวๆของตัวลำโพงตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันก่อนว่าเป็นยังไงลำโพงบลูทูธตัวนี้ให้กำลังขับมาถึง 5 วัตต์เชื่อมต่อผ่านเวอร์ชันบลูทูธ 5.4 ระยะในการเชื่อมต่อสูงสุดอยู่ที่ 10 เมตร ความจุแบตเตอรี่ให้มาที่ 500 มิลลิแอมป์แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 3 ชั่วโมง ส่วนระยะเวลาในการชาร์จใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ตัวน้ำหนักของตัวลำโพงเนี่ยอยู่ที่ 130 กรัม นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของลำโพงตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการแกะกล่อง แล้วก็เดี๋ยว test เรื่องของเสียงคร่าวๆให้ดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยว่าลำโพงบลูทูธตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาดูรอบๆกล่องกันก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนว่าเขาเขียนสเปคอะไรมาบ้าง แล้วก็ดู detail รอบๆของตัวกล่องนะนี่จะเป็นด้านหน้า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวกล่องก็จะมีรูปของ ตัวลำโพงนะ แล้วก็ แบรนด์ Realfit รวมไปถึงชื่อรุ่นของเขาก็คือ Realfit S1 Wireless Speaker นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีนตรงนี้ ส่วนด้านข้างก็จะเป็น Bass Boost ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องของคุณภาพเสียงเบสที่เขาให้มา แล้วก็รองรับคุณภาพเสียงระดับ Hi-Fi Audio แล้วก็ Fast Connect ตรงนี้ก็การเชื่อมต่อที่รวดเร็วนะ หลังจากแกะซีลออกมาก็แกะตัวกล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดึงออกมาดูนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านใน แล้วก็เดี๋ยวตัวกล่องวางไว้ด้านข้างตรงนี้ นี่ก็จะเป็นด้านในตัวกล่องก็จะมีตัวลำโพงแล้วก็ตัวสายชาร์จ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูตัวลำโพง เรามาดูสายชาร์จของเขากันก่อนที่เขาแถมมาจะเป็นพอร์ต USB A to จะเป็นพอร์ต USB A to Type C นั่นเอง อันนี้เก็บไว้ก่อน ส่วนลำโพงของเราอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะห่อหุ้มมาด้วยถุงพลาสติกแบบนี้ สัมผัสแรกน้ำหนักในการจับถือผมรู้สึกว่ามันแน่นนะ คือเห็นว่าตัวมันเล็กขนาดนี้แต่ผมเทียบกับฝ่ามือดูนะ ก็ถือว่าเล็กมากเลยนะ คือเราเนี่ยครับ ประมาณกำได้เลยนะ ก็คือขนาดเล็กขนาดนี้เนี่ย แต่ว่าน้ำหนักหรือว่าเรื่องของงานประกอบเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่ามันแน่นหนา แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควร คือมันสัมผัสได้ถึงความแน่นหนาภายในเลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ โมเดลเรื่องของแบรนด์แล้วก็สเปคคร่าวๆที่เขาเขียนมานะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น แล้วก็จะมีสกรีนว่า Bass Boost Tech นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยรอบๆ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นซับวูเฟอร์ขนาดเล็ก แล้วก็พอร์ตชาร์จ USB Type C ปุ่มเปิด แล้วก็ด้านข้างมีอีกไหมไม่มีละ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวดอกลำโพงที่เขาจะส่งเสียงออกมานะ จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ นี่ก็จะเป็นรอบๆของตัวลำโพงจะเป็นประมาณนี้เลย ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีแล้วก็สวยงามนะ รวมไปถึงขนาดที่เล็กกระทัดรัด คือมันเหมาะกับการพกพามากๆ นี่เดี๋ยวเรามา test เรื่องของคุณภาพเสียงกันต่อเลยนะครับ ว่าคุณภาพเสียงที่ได้จะเป็นยังไง นอกจากนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งาน อยู่ด้านในกล่อง แต่ตรงนี้ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่าน แล้วก็ตรงนี้ก็เก็บไว้ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลของตัวลำโพงก็สามารถที่จะ มาอ่านตัวคู่มือของเขาได้
หลังจากแกะกล่องออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะมา test เรื่องของคุณภาพเสียงให้ดูกันว่าลำโพงตัวนี้มีคุณภาพเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ test คร่าวๆให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงส่วนเรื่องของการรีวิวแบบเต็มๆเรื่องของการใช้งานว่าเอาไปใช้งานมาแล้วภาพรวมมันเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันแบบรีวิวแบบเต็มๆนะเรื่องของการใช้งานสำหรับลำโพง Realfit ตัวนี้แต่คลิปนี้เดี๋ยว test เสียงให้ดูคร่าวๆกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวแบบเต็มๆให้ดูว่าที่เอาไปใช้งานมาเนี่ยคุณภาพเสียงมันเป็นยังไงกำลังขับดีหรือเปล่าแล้วก็มันโอเคไหมกับราคาที่เราได้มาก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนคลิปนี้เดี๋ยวมา test เสียงคร่าวๆกันก่อนเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวลำโพงกันก่อนก็คือปุ่มเปิดเขาจะอยู่ด้านหลังเราใช้คำว่าด้านหลังได้ไหมด้านล่างแล้วกันเพราะว่าเวลาเราวางเนี่ยมันจะอยู่แนวนี้ แบบนี้นะแล้วก็ ตัวปุ่มเปิดเขาจะอยู่ด้านล่างตรงใกล้ๆกับตัวซับวูเฟอร์ของเขา ก็จะมีพอร์ตชาร์จ Type C ตรงนี้ปุ่มเปิดก็อยู่ด้านข้างเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เสียงคุ้นๆไหม คุ้นไหมเดี๋ยวลองปิดดูนะ คุ้นมากคุ้นปะโอเคไม่เป็นไรเราไม่พูดต่อ นี่ ก็คือเสียงเนี่ยคุ้นเคยแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูตอนเชื่อมต่อกัน เดี๋ยวขอเชื่อมต่อกัน เสียงเชื่อมต่อเป็นแบบนี้นะเสียงเชื่อมต่อดีเดี๋ยวเรามา test เสียงคร่าวๆกันก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้ผมอยู่ใกล้ไมค์นะคือไมค์มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะ test เสียงตรงนี้เลย โหแน่นจัด แน่นจริงแน่นจริง เสียงดีนะผมว่าโอเคเลย และนี่ก็จะเป็นคุณภาพเสียงคร่าวๆที่ผมลอง test ให้ดูนะก็ถือว่าคุณภาพเสียงทำออกมาได้ดีเลยผมรู้สึกว่าเบสเนี่ยค่อนข้างจะแน่นด้วยความที่เขามีซับวูเฟอร์ข้างหลังด้วยถึงมันจะไม่ได้มีขนาดใหญ่แต่ว่าด้วยกำลังขับ 5 วัตต์เท่านั้นการให้มาก็ถือว่าดีเพราะว่าเวลาเราฟังเสียงเบสเนี่ยมันจะมีความแน่นมากๆก็รู้สึกว่าเอาแบบที่เราฟังตอนแรกเลยก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ว่าคุ้มนะกับราคาส่วนเรื่องระยะเวลาการใช้งานแล้วมันจะทนแค่ไหนอันนี้ก็ต้องดูระยะยาวกันนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าราคาขนาดนี้แล้วคุณภาพที่ได้จริงๆมันถือว่าคือตัวลำโพงเนี่ยมันมีราคาเพียงแค่100กว่าบาทแค่นั้นอันนี้ก็คือตอนที่ผมเช็คราคามานะคือมันอยู่ที่100กว่าบาทแบบร้อยนิดๆด้วยซ้ำไปแล้วก็กับคุณภาพเสียงที่มันได้เนี่ยผมว่าเป็นลำโพงบลูทูธอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าคุ้มเลยรวมไปถึงเทคโนโลยีการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันบลูทูธที่แบบมันใหม่ขึ้นเป็นเวอร์ชันบลูทูธ 5.4 มีพอร์ต Type C มาให้ในการชาร์จแล้วก็ความจุแบตเตอรี่ที่ 500 มิลลิแอมป์กับลำโพงขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ก็ถ้าเทียบกับคุณภาพเสียงที่ผมได้ฟังตอนแรกเลยเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เสียดายเงินเท่าไหร่นะเพราะว่าเสียงดีเลยคือถือว่าเสียงโอเคเลยผ่านเลยก็ถ้าใครกำลังเล็งลำโพงบลูทูธตัวนี้อยู่ก็สามารถที่จะไปจัดกันได้นะเดี๋ยวผมแปะพิกัดเอาไว้ให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆเรื่องของการใช้งานแล้วคุณภาพเสียงที่มันแบบเน้นๆกว่านี้รวมไปถึงอธิบายการใช้งานที่ผมได้ไปใช้งานมาก็ฝากติดตามไว้ด้วยในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวเพิ่มเติมให้ส่วนคลิปนี้ก็ถ้าใครสนใจสินค้าหลังจากที่ได้ฟังเสียงคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวผมแปะพิกัดเอาไว้ให้ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ด้วยสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับลำโพงบลูทูธ Realfit S1 ตัวนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ก็คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไรเพิ่มเติมรวมไปถึงรีวิวคลิปสินค้าอื่นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดติดตามไว้ได้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลำโพง Realfit S1 ตัวนี้